สวัสดีครับ ช่อง YouTube ลองเป็นเกษตรกรครับ วันนี้นะครับก็จะมากำจัดหนอนนะครับ หนอนกระทู้หนอนข้าวโพดนะครับ ได้ปลูกข้าวโพดไปประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ก็พบว่ามีหนอน ลงมากิน ข้าวโพดนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่หลังจากกำจัดไปแล้วนะครับ พอกำจัดไปแล้วหนึ่งวันก็มาสำรวจดูนะครับ ก็พบเป็นซากหนอน แข็งแกแด นี่นะครับ ภาษาสเปนเรียกว่า แข็งแกแด ตายเกเด ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนยาที่ใช้นะครับก็จะเป็น อีมาเมกตินเบนโซเอต เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ การผสม ตอนนี้ก็เอาสภาพหนอนที่โดนยานะครับ หนอนตัวนี้เพิ่งเพิ่งโดนนะครับ หลังจากฉีดก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่นะครับ สภาพหลังจากโดนยาทันทีก็จะดิ้นออกมาตายนะครับ ก็ใช้การฉีดครับ ฉีดตอนกลางวันนี่แหละครับ ฉีดชุ่มๆหน่อย หนึ่งช้อนพอดี
อืมเนี่ย
กำจัดหนอน ใช้สารกำจัดแมลง อิมาเมกติน เบนโซเอต ตามด้วยสารจับใบ ตามด้วยปุ๋ยเกล็ดเล็ดเล็ด
มีเศรษฐีดิ
ปุ๋ยเศรษฐียี่สิบห้าห้าห้าอย่างละซ้อน
เดี๋ยวก็รู้
ถังจักลิตรนี่สิบหกลิตรบ่
ประมาณนี้ละมั้ง
ซี พี ที สิบหก แอล แบตเตอรี่
หกลิตรนะบ่หนักดี
มันจะมีมีสิบลิตรน้ำเตะ
อืมสิบแปด
อ๋อ
เอ้ย
โอ้เป็นโตเป็นโตเหรอเต็มเลยอยู่ในจกโลกมันนะ
หลายตัวเด้
หลายโตทุ่มน้อยๆเน่ยๆ ปลูกข้าวโพดให้หนอนกิน
โอ้บ่บ่บ่มันบ่มันโจรเอาตัวหรอกเด้
บ่แม่น
โอ้
เทคนิคการขึ้นหลัง
ปกติเขาเอาไม้มาขวางนี่เลยบ่บ่ได้เอาไม้มานำ
อืม ให้มันสูงกว่านี้บ่
บ่ขวางใส่กับรถนี่นะขวางไปทางพุ่นแล้วก็เอาขึ้นตั้ง
อ๋อ
อืมพอบ่ได้เอาไม้มา
ได้บ่ โอเค ไปเริ่มเลย
เดี๋ยวไปข้างบนก่อนหมู
<laughs> ช่วงเวลาในการฉีดสารกำจัด ตัวนี้นะครับ ก็จะฉีดกลางวันเลยนะครับ เพราะว่าไม่สะดวกที่จะฉีดในตอนกลางคืน มีหลายท่านนะครับ แนะนำว่าให้ฉีดตอนกลางคืน หนอนเขาจะออกมาหากินตอนกลางคืนนะครับ ก็จะได้โดนหนอนเนี่ยโดยตรง ก็จะเป็นการใช้ยาที่เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของผมนี่อยู่ติดภูเขานะครับ กลัวว่าจะตอนกลางคืนถ้ามีช้างมาจะลำบากเอานะครับ แถวนี้มีช้างนะครับ ออกมาหากินนะครับ ก็เลยต้องฉีดตอนกลางวันนี่แหละครับ นี่นะครับ สภาพหลังจากฉีดยาไปแล้วหนึ่งวันนะครับ มาเดินดูนะครับ ในหนึ่งต้นนี่มีหนอนหลายตัวเลยนะครับ ตัวเล็กตัวโต ถ้าปล่อยไว้ก็คงจะเสียหายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องลองเป็นเกษตรกรนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้าชอบเนื้อหาสไตล์การทำคลิปของช่องลองเป็นเกษตรกร ก็ฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ